ผมร้อยตำรวจตรีชัยยุทธ ไมวิสัย นายกเทศมนตรีตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร มีญาติซึ่งอยู่ที่บ้านคำป่าหลาย ซึ่งมีบ้านเรือนอยู่ที่นี่ได้มาแนะนำสินค้าตัวนี้ ให้รู้จัก แต่ก่อนนี่ คือช่วงนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้กินอาหารเสริมอะไรเข้าไปก็ทำให้ ลุกขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยทำให้เมื่อยนะครับทำให้ สมองมึนงงตอนหลายๆอย่างนะครับเมื่อยแต่ก็จำเป็นต้องฝืนไป แต่ทีนี้พอได้มากินทดลองดูแล้วเนี่ยก็ไม่เมื่อยนะครับลุกขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยก็ทำให้สุขภาพ กระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋า ไม่เหนื่อย ใช้ไปประมาณสักสองสองกระป๋อง
สองกระป๋อง
นะครับสองกระป๋องที่ที่ให้มา
ครับ
ก็ยังกินอยู่ยังไม่หมดนะครับให้นั่งกินอยู่ครับก็ดีขึ้นร่างกายก็ก็ก็สดชื่นนะครับสดชื่นคือไม่เมื่อยไม่ล้า
ร่างกายเป็นไงบ้าง ร่างกายเบาขึ้น ครับ
ช่วงเช้าโดยเฉพาะช่วงเช้าเนี่ยจะรู้ จะชัดเจนในช่วงเช้าก็คือ พอเราตื่นขึ้นมาเนี่ยที่เราจะไปภารกิจต่อในบางวันเนี่ย แทบจะไม่อยากอยากลุกจากที่นอนแต่ก่อนนะแต่ก่อน แต่พอได้กินเข้าไปแล้วเนี่ยตอนเช้าลุกขึ้นมาก็ก็รู้สึกว่าไม่ไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ล้าไม่ ทำให้กระชุ่มกระชวยพร้อมที่จะออกปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่อง
อายุได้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 
ดูแล้วเนี่ยมันคล้ายๆกับน้ำข้าว
ครับ
น้ำข้าวที่เราหุงข้าวที่เราเซตน้ำแต่ก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วผมก็เคยกิน
ครับ ยากไหมครับ
เอ่อโอ้ยง่ายก็เหมือนกินน้ำข้าวธรรมดาทั่วๆไปนี่เอง
ครับ
นะครับกินเข้าไปแล้วนี่ก็ ก็กินง่ายสบายสบายก็เป็นถือว่าเป็นความโชคดีนะที่มีตัวแทนที่ ที่อยู่ในบ้านหมู่บ้านเราคือก็หมู่บ้านคำปะหลายได้มา นำสินค้าตัวนี้มาแนะนำให้ นะครับ